สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาโรต่างประเทศมื่อนี้เขาสูสียิงลีซาลาคือเก่ายามแดงๆเราประมาณหามงมงแรงทุกคนมื่อนี้กับแซายิงกับพี่พิชมาเห็ดกินเนาะพี่เนธุ์ในถอดปลาแต่ว่าพี่เพิชแกงเนาะใหม่มาเบิ่งกันเลยทุกคนอาหารของสาวลาวก็คือแกงเนาะใหม่เนาะฮะคนพี่และสิแกงเนาะใหม่แกง,งเนาะใหม่ยามแดงๆแกงก็คือชิเสียดอยู่ทุกคนเพราะว่ามีกระดูกหมูน้ะแล้วก็มีหมึกบวบน้ะใส่แกงส่กระดูกหมู นี่ทุกคนเธอย sure? ิงเชียนมักปลาเธอยิงชิมักปลาแล้วชิทอดปลาหี่แล้วไปทอดปลาบุมีิยังไลมักปลากับเต็มแนอนนะทุกคนหลุดดี แม่น้อยก็หลายหลายพี่น้องเอยอาหารเล็กของเจ้าาเอย พะกันแยงลงไปพะกันแยงลงไปพี่แกงหน้ำไม้กินน้ำไม้กินแรงอาหารแรงลงไปพี่กําลังหลังบําบวกกำลังช่วยๆบําบวกใช่ก็จะว่าวอยู่เลยหรืว่ามีปีด ว้าวว้าวผู้ไทยชดชดกับวัดว้าวเหมือนมันเป็นผู้ลาวแน่เป็นผู้ไทยแน่ก็อายคุ่นแต่ว่าเฮ้ยพี่คนว้าว่ว้าวว้าว่าผู้ไทยเป็นอะไรเะว่าผู้ไทยก็ว่าผู้ลาวเนี่ยว่าผู้ไทยเนี่ยก็ว่ามีเป็นเนี่ยผู้ไทยชดชดก็ชีวะชีวะผู้ไทยมีเป็ลี่ยนอะไรวะผู้เล่าผู้ไทยพิโรเพศพิ่รอันนั้น นมายกระดูกหมูเป็นนมายใช่กระดูกหมูใส่อพีก็สีอาอนลงเลยบบนี้หนึห่กระดู <laughs> <ม>หก,กหมูแซ่บๆอ่ันไหมบ่ได้ เอาประเด็กลงน้องรืประเด็กใช่เมียหน่อยเ้าเราก็ง่ายค่ะอ่ะเจ้าใช้น้ำน้อยพอดนะวะหรือว่าพอดีบ่พอดีเนาะบัดเพื่อนนะพายกับวอยักสดน้ำเหนือเต้เลย เดี๋ยวนำมาแล้วเสร็จ se ปลา หนึง่งพันลงอะไรพ่นชิน่กกันพีชิมเดิมนี่ได้แสบบ่แสบแสบแบพีวะ ตัวพี่น้องกดบกบกบก,บก,บกพีนะคนใจห่อนเราอันเอาอันพื้นใส่น้ำปกตินะทานนะมีแล้วแต่ว่าใจห่อนกว่าไฟนี่แหละโคตรเ,เอินใจห่อนกว่าไฟลูกพ่อยังบวะพ่อกดฉากอลิพ่น้องบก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 นี่พี่น้องออออพี่งปงแล้วป้าตัวพิเดเสบพี่ลีทุกคน <c oughs> หอมหอยหอยพี่น้องเอ้ยนักการทายินนี่ทุกคนทยินที่ทอดปลาบันน้ำมันกันคือสีห่อนเลยนะทุกคน ายิงถอดลาพี่น้องไม่ห่วสิเช็บหเบอร์เ้ยทุกคน bác ơn ngày thì đã theo cả nhà ủng <laughs> มื Adams, erm ่อ <nervous> นี <Doom babies> ้เปลี <unto> ่ยนเปลี่ยนพัวใหม่เด้อนอกจากอันปกติเคยยิงเห็ดกับขาวอยู่เฮือนอยู่เฮือนเพิยิงอยู่อันบ้านลมไสเนาะมื้อนี้เปลี่ยนเห็ดอยู่เมืองอัตตะทางทองเมืองอัตตะพันเมืองอัตตะทางทองเคยยิงกับ่จักมาซื่อบ้านพี่น้องเอ้ย ป้าเจ้าพี่น้องเธอยิงอันมาตั้งแต่สาวสาวฉันยิงใบเดี่ยวมาในเฮือนครัวมาฉันยิงเข่ามาในครัวเพิ่นเลยทำไมทงเพิ่นก็เห็ดสาบลาบเจอพี่น้องเพิ่นมันหามาไว้คือสิพี่นั่งเลยเนาะพี่น้องเพิ่นไปหามาไว้ทำไมทงเพิ่นเพิ่นหอยหอยไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชิบชิบปลายทงกันไนทงตัวนี้อีกพี่น้องทงเตรียเพิ่นจะซ่อนกันไว้ มีอันมิเตนไม้ไหลเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ้านเพิ่นน่ะป้าน้ำไม้ไหลมันหลายน่บว่าน้ำไม้ไหลมันสิอยู่ในดงนั่นนะทุกคนดงมันเป็นดงดงน้ำไม้ไหลนี่ตะโคนฟ้าทะยิงกลายชีได้ที่แล้วพี่น้องเลื้งเงือเติมเติมแล้วเดี๋ยวทะยิงแข็งชิตักคนละทุกคน ทุกคนเธอยิงเอาลองอกลบสองใช่ลบไม่นด้เธอยิงเอาถึงเลยเนี่ย รอบที่สองก่ทใ่ชได้แล้วทุกคนแต่ช่ได้ไหมรอบทีบ่สอง นี่ทุกคนปลาแซลิกทอดแล้วแล้วแต่แซลิกที่มาตักแกงหน่อไม้มาดิพี่น้องเอื้อยเปินตักเลยทุกคนตักแกงหน่อไมต้ตักสองถ้วยบ่อ่อาในโลซ้ะมาผ่ <c oughs> าละทวยผ่าละทวยทีมอขึอ้นไปแล้ว เอาชมนี่กับพอ่อนะชัดกกได้ก็<า>าาได้ค่ะผ้าขาวพ,าพีโบ่งด้วยสิบ่งเท่านันแต่งผ้าขาวสองผ้ากน้องาะว่าเอน่าไอา้อดองมาพบกันทุกคนกันเลยแต่งผ้าขาวสงาองผ้าพคนลายลยทุกคนมอเอาขึ้นนํำบ่ กระบอกหนึ่งล้กละกเอาขึ้ได้บ่ทางมอทางเพียงไม่ได้เลยไปจีแต่งก้นเั้งเฮนตะคุณคนัอจะกินข่าวเั้ฮือนอยู่กลางเลยจีเป็นเฮือนครัวเฮ้ต้มหอยกินบ่หน่องกินข้าวเด้อนี่ตะกนบีอข้ามีงย